สวัสดีครับ ผม Siriphot-Service นะครับ วันนี้เราจะมาทำการแก้ไขแอร์นะฮะ ลูกค้าบอกว่า แอร์ของ Mitsubishi Heavy Duty นะครับ มีเป็นแบบน้ำหยดออกมาทางช่องแอร์เลยนะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาวัดกระแสนะครับ แล้วก็เช็คดูว่าน้ำยาขาดหรือเปล่านะฮะ นี่ฮะก็คือ Heavy Duty ตัวนี้นะครับ พิกัดกระแสนะครับบอกว่า สี่จุด หกหนึ่ง แอมป์ นะครับ โอเค น้ำยาขาดค่อนข้างเยอะนะ ตัวนี้เป็นน้ำแข็งเลย นะครับ แล้วเดี๋ยวเราทำการ ชาร์จน้ำยานะครับ เพราะว่ากระแส บอกว่า สี่จุดหก นะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวเราดูตอนแอร์ on ก่อนนะ เห็นขึ้นมาสูงสุดอยู่แค่ประมาณ สาม แอมป์ นี่นะครับ นี่เราจับกระแสได้นะครับ สามจุดห้า ซึ่งหายไปประมาณ หนึ่ง แอมป์นะฮะ เพราะว่าของเครื่องตัวนี้ พิกัดกระแสอยู่ที่ สี่จุดหกหนึ่ง แอมป์นะครับ แล้วก็ใช้น้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับ เราสังเกตนะฮะ เป็นน้ำแข็งเกาะท่อเลยนะครับ ซึ่งน้ำยาขาด แล้วเดี๋ยวเราลองเติมไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาไล่รั่วอีกที เนี่ยนะครับ น้ำยา เนี่ยเหลือแค่อยู่ หกสิบ ปอนด์เองหายไปครึ่งหนึ่งนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะลองเติมน้ำยาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำแข็งจะละลายหมดนะน้ำแข็งเริ่มละลาย เข็มตัวนี้เริ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ เพราะว่าน้ำยาหายไปค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เราก็ชาร์จน้ำยามาใกล้จะเต็ม พิกัดของกระแสแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราได้ประมาณ สี่จุดห้า ก็น่าจะเพียงพอ เดิมเราสังเกตนะฮะ หยดน้ำจะเกาะตรงขอบด้านล่าง นะครับ เนื่องจากว่าน้ำยาขาดนะครับ ก็จะมี น้ำแข็งเกาะด้านใน แล้วก็ละลายหยดออกมาด้านหน้าเครื่อง นะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเราลองเทสดูนิดนึง ตอนนี้น้ำแข็งละลายน่าจะหมดแล้วครับ นะครับ อันนี้ท่อยาวมากเลยนะฮะนี้เรามาไล่รั่วกันก่อน นะครับ ว่ามันรั่วจากตรงไหน เราก็เห็นตรงจุด เชื่อมนะครับตอนนี้เรายังไม่ฟันธงว่ารั่วหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเอาน้ำยา ล้างจานมาลองฉีดดูนะครับ ต่อนะฮะ ของเขาเดินไว้ค่อนข้างจะลดคอ ใช้ท่อ โฟมรวมกันเลยนะครับทั้ง ท่อดูดและท่ออัดนะครับแต่ว่าด้านบนนู้นเราขึ้นไปไม่ได้นะครับไม่มีบันไดสูงสูงมากเลยครับประมาณเก้าเมตร นะครับท่อก็เริ่มจะเป็นสนิม แล้วนะฮะ กระแสเราก็ เพิ่มมาถึง สี่จุดสอง แล้วนะครับใกล้ถึงพิกัดแล้วครับ ครับตอนนี้เราก็ชาร์จกระแสนะครับชาร์จแรง น้ำยาเข้ามาจนใกล้ถึงพิกัดที่เราต้องการแล้วนะครับเราเช็คท่อรั่วแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นรอยรั่วนะฮะ เราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันรั่วจากตรงไหน นะครับเพราะว่าแนวท่อเนี่ย ยาวมากเลยนะครับดูจากด้านบนลงมานะฮะ เก้าเมตรนะครับซึ่งบันไดเราขึ้นไปได้แค่ประมาณ สามเมตรเท่านั้นเอง นะฮะอันนี้เดี๋ยว เราต้องดูอีกทีแต่ว่า ดูจากแนวด้านล่างนี้แล้วเรายังไม่เห็นจุดรั่วนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูทางหลังที่คอยเย็นอีกทีหนึ่งว่าหัววาล์วมีการเคลื่อนหรือเปล่าเดี๋ยวล็อกหัววาล์ว หัวข้อต่อด้านบนใหม่อีกรอบหนึ่ง